หากคุณกำลังมองหาเว็บเติมเกมที่ถูกที่สุดในประเทศไทยต้องขั้นเทพเลย บัตรเติมเกม item code เกม ID เกมครบเครื่องเรื่องเกมต้องขั้นเทพ .in.th ลิงก์อยู่ใต้คลิป
ได้รถมันแล้ว <laughs> อันนี้เป็นวันต่อไปนะครับคุณผู้ชมครับผมไม่ได้อัดไว้ตอนที่แบบช่างเขาออกไปแล้วไงตอนที่ช่างแก้วเขาออกไปแล้วผมก็ยังเล่นต่อนะแต่ว่าผมก็ทำ story ของผมต่อยืมรถช่างอะไรวะลีโอมาอะไรประมาณนี้นะครับนี่ได้รถมาแล้วสวยๆเลยตอนนี้ก็เป็นวันใหม่แล้วนะครับโหดูรูปโลโก้นั่นสิ ยังไงคิดถึงช่างแก้วเลยสัสนั่นแหละนั่นแหละช่าง
ขอหน้าอู่ด่วนๆ3 คน
อย่ามองอย่าโดนหน้าโอ้ย
ตอนนี้ช่างแก้วเข้าเมืองมาแล้วนะครับแต่โพสต์ก่อนผมยังไม่ให้เขาเจอผมนะเดี๋ยวเขาตกใจเดี๋ยวค่อยไปเจอตอนเขาตอนแบบเจอน้องอะไรวะปลาทูก่อนไอ้แซลมอนก่อนรถพังอีกแล้วอ่ะช่างแก้ว รถพังอีกแล้วเดี๋ยวนี้ผมต้องไปนี่ก่อนนะคุณผู้ชม ไปซื้อหน้ากากก่อนไปสอดส่องก่อนว่าผัวอยู่ว่า ยังไม่อยากให้ช่างเจอผมตอนนี้ไงแต่เขาเห็นผมแบบว่าเอ้ยรู้หล่อจ้าบอะไรอย่างเงี้ยคือตอนนี้ผมยังพูดกลางไม่ชัดอ่ะพูดกลางหมายความว่าเนี่ยพูดกับคุณผู้ชมตอนนี้นะครับพูดกลางยังไม่ชัดอะไรแบบเนี้ย ในเกมนะ เดี๋ยวต้องให้น้องปลาทูสอนก่อนไม่ใช่แซลมอนแซลมอน เฮ้ยใช้ได้ว่ะ ถอดเสื้อผ้าก่อนเดี๋ยวเขารู้ว่าเป็นกู เยลลูพี่บ่าวหล่ออ่ะไอ้สัสพี่บ่าวแบบพี่บ่าวไปทำศัลยกรรมมา
IoT โมเดลเนี่ยนะครับมีอะไรเพิ่มขึ้นมาบ้างและสุดท้ายนะครับเนี่ย สิ่งที่เพิ่มขึ้นมา
ฮัลโหลน้อง
อ๋อไม่
น้องอยู่ไหนอ่ะ
อูอยู่อู
เอาน้องอยู่อ่ะเราผัวมั้ยผัวน้องแก้วอยู่ไหม
อยู่ด้วยกันกำลังจุ๊บมั่วกันอยู่
โอ้ยแจ่มเลยแจ่มเลยโอเคน้องโอเคน้อง
ได้เลย
โอ้โหเป็นผู้ชายซ่อมทำไมมันไม่ฟินเหมือนผู้หญิงเลยวะแม่งไม่แบบอื้อหือแม่งไม่แบบอื้อหือเลยอ่ะแหม จะรีเสียงเกมก่อนเกมแม่งดังว่ะเดี๋ยวเราต้องไปฝึกพูดภาษากลางครับคุณผู้ชมครับนี่ไปรับสาวอะครับโอ้อยากให้น้องแก้วขึ้นคนแรกจังเลยอ่ะ แต่เพื่อ story ที่แนบเนียนนะผมเราต้องให้เขาขึ้นคนแรกก็ได้ครับ เอ้ยอย่ามาชนกูนะไอ้เหี้ยรถกูไอ้สัส
รถหนูเฟอร์รารี่เนี่ยเฟอร์รารี่
เอ้ยพี่ไปยืมรถมาแล้วไม่ต้องกลัว
นี่รถหนูเฟอร์รารี่เลยนะ
อ๋อรถคันไหนมันดีกว่ากันนะ
พี่แก้วชอบเฟอร์รารี่มากกว่านะ
ใช่อะ
ใช่
เอาคันนู้นเนอะ
เออคันนี้ทั้งแรงทั้งเร็ว
คันนี้ดีกว่ารถพี่กันเนี่ย
แก้วบอกว่าคิดถึงพี่บ่าวเหมือนกัน
ใช่เหรอ
ใช่
นี่พี่ปลอมตัวกันเลยเนี่ยเดี๋ยวเขารู้ไอ้ยา
บอกว่าคิดถึงพี่บ่าวมากๆเลยเมื่อไหร่พี่บ่าวจะมาหาน้องแก้วสักทีอย่างเงี้ย
โอ้โหยในผมอยู่ไหนวะ
ดีดิอยู่ตรงนั้นนี่ทำไมไม่ไปแต่งตัวเดี๋ยวพาไปแต่งตัวมานี่ก่อน
เขารู้ไหมเนี่ยว่านี่รถน้องเนี่ย
รู้ไม่รู้ ไม่รู้
แน่ใจนะ
หนูเพิ่งซื้อมา
อ๋อแจมแจมแจม
โอเคเดี๋ยวพาไปซื้อเอ้ยเดี๋ยวพาไปแต่งตัวก่อน
เฮ้ยพี่แต่งตัวมาแล้วน้อง
ไม่ต้องรอกว่านี้
ไม่ใช่ก็ขัดตัวเดิมไง
เอาพี่แช่พี่ชอบพี่แช่ชอบแบบว่าน่ารักตะมูตะมีอะไรอย่างนี้
ตอนตรงตะมูตะมีอีกอ่ะพี่ว่าน้องน่าจะสอนพี่พูดกลางนะ
ก็พี่แต่งตัวเสร็จแล้วใช่ไหมพี่เดินเข้าไปแล้วพี่ก็บอกว่า สวัสดีครับน้องแก้วอะไรอย่างเงี้ยลองพูดหน่อยลองพูดพูดพูด
สวัสดีครับน้องแก้ว
ใช่ไม่โอเคแล้วเขาก็จะแบบเออใช่แบบสวัสดีครับน้องแก้วจำพี่ได้หรือเปล่านะอะไรอย่างเงี้ย
ได้ไหม อืมแต่ไม่ต้องเฉลยอะสวัสดีครับน้องแก้วจำพี่ได้เปล่านี่ไง
ใช่แต่ยังไม่เฉลย แต่ถ้าแบบ
ไม่สำคัญไงลืมอะไรเงี้ย นี่
เออใช่ใช่ไปแต่งตัวก่อน
นี่ยังไม่ตะมุตะมิอีกเหรอเนี่ยอะ
อันนี้มันดูทรงเสีย เข้าไปในวงนั้นเข้าไปในวงนั้น
ยังไม่เท่ก็พี่โอ้โหอย่างล้อเลยนะจับเลยนะถอดเสื้อที่สาวกรี๊ดเลยนะน้องดูไหมเนี่ย
ในวงนี้ในวงนี้
นี่ถอดเสื้อนี่สาวกรี๊ดเลยนะน้องโอ้โห ยังไม่ได้อีกเหรอ
ไม่ได้ไม่ได้นี่นี่เข้าไปในวงนี้
นี่ไง
หมดแล้วเหรอ
อบป้าอบป้าเลยนะเฮ้ยพี่ว่าพี่ต้องฝึกพูดกลางนะเราวะ
ใช่พี่อย่าพูดอย่างนี้
เดี๋ยวพี่พูด อ๋อโอเคเดี๋ยว
พูดแบบกลางอ่ะ
งั้นพี่พูดกลางกับหนูเลยนะ
ได้พูดเลยพูดเลยฝึกไว้ฝึกไว้
โอเคหนูเอาตัวนี้ดีไหมเนี่ยหนูตัวนี้ดีไหม
ไม่ได้ไม่ได้อย่าทำเสียงอย่างนั้น
<laughs> ใส่
ไม่ รองเท้าพี่ถอดไปเลย
เท้าถอดเลยถอดรองเท้า
เท้าพี่ไปหารองเท้าเออเท้าเปล่าอ่ะ
รองเท้าเท้าเปล่า
เท้าเป็ดใช่เท้านั่นน่ะเมื่อกี้เท้าเปล่าน่ะเออนั่นแหละโอเคแล้วก็เปลี่ยนสร้อยเปลี่ยนสร้อยเปลี่ยนตรงสร้อยอ่ะมันจะมีเข็มขัดอยู่อ่ะ
โอ้โห นี่พี่เป็นคนจรจัดไม่มีรองเท้าใส่แล้วเนี่ยโอ้อบอบเลยพี่วาเนี่ยเริ่มอบอบเลยนะ
เราชอบทรงเกาหลี
เอาละน้องแก้วชอบทรงเกาหลี
ใช่นี่แหละ
โอ้โห
เข็มขัดไม่ต้องใส่มาแล้วเอาสีฟ้าสีฟ้าสีฟ้า
น้องแกล้งพี่ไปะเนี่ย
โอเค
พี่น้องแกล้งพี่แหละ
ไม่ ไม่เลย
เอาเข็มขัดดีกว่ามันดูแบ๊วไงน้อง
เอา หาหา
君の虜になってしまえばきっとこの
โอ้โหโคตรเท่เลยทั้งวันเลย เหมือนมึงเหวออะ
เร็วๆเดี๋ยวเขาหนีก่อน
แม่งอบอบแล้วเนี่ยพี่ว่าไม่ใช่อบป้าแล้วเนี่ยอบอบแล้วเนี่ย
หล่อที่สุดแล้วเชื่อหนูสิ
ตอนแรกกำลังทรงเสียเลย พี่ว่าตอนเมื่อกี้หล่อเยอะเลยสวัสดีครับน้องแก้วนี่
เดี๋ยวพี่เดินเข้าไปใช่ไหมให้แบบ <coughs> วางเสียงก่อน
อ๋อเอิมก่อนนะพอมองก่อนนะ
ใช่ใช่ใช่ก็แบบสวัสดีครับน้องแก้ว
อื
จำพี่ได้หรือเปล่าครับอะไรอย่างเงี้ยจอดรถจอดรถเลยพี่แก้วยังอยู่
ม คนเยอะว่ะ
นั่นไงนั่นไง
รอก่อนไหมคนเยอะว่ะ
เราซ่อมรถเสร็จก่อนก็ได้
โหรถแรงมากเลยเนี่ย
แน่นอนโบรารี่เลยนะ
ไอ้คนเริ่มหายแล้วในผัวน้องแก้ววะไม่อยู่นี่ผัวน่ะ
เดี๋ยวด้วย
เฮ้ยคนโล่งแล้วเนี่ยกูเข้าได้ยังเนี่ยกูไปได้ยังกูอยากไปแล้วแบบเครื่องร้อนแล้วเนี่ยแบบวุ้นวุ้นแล้วเนี่ยแบบวุ้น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 แล้วเนี่ยโพสอ่อยก่อนโพสอ่อยก่อนช่างครับช่างแก้วไอ้เหี้ยโคตรปั่นเลยจ้ะ
มาสะดวกแล้วมาเลยสวัสดีครับอะไรอย่างเงี้ย
เออเดี๋ยวพี่ลืมไปพูดใต้อีกแม่งเอ้ย
พูดอย่าพูดอย่าพูดเอาเลยเอาเลย
เอาเลยนะเอาเลยนะ
สวัสดีครับน้องแก้วจำพี่ได้หรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ย
มาเดี๋ยวน้องน้องไปแอบฟังพี่เลยนะ
ได้ได้น่าพี่แก้วขี่รถออกไปแล้วนะ
เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยขึ้นมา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 
ไปรับเคหรือเปล่าไม่รู้ไปตามไปก่อนตามไปก่อน
โอ้โห เหี้ยแม่งขับสปอร์ตรถแรงแล้วด้วยแต่แรงไม่เท่ากูอะโทษที โอ้โหรถแรงเกินเขารู้หมดตามมา อุ้ยอุ้ยอุ้ย
มาซ่อมรถให้ลูกค้าหรือเปล่านะ
เออใช่นะเขารู้หมดตามมา
ลองขับผ่านลองขับผ่านดู
เฮ้ยไม่ใช่ไม่ใช่
ค่อยๆไป
เขาจะรู้ว่าเนี่ยเราตามมาเนี่ย
ไม่รู้หรอก
<laughs> ทำไมเขาชะลอวะ
เขารู้เนี่ยพี่ก็อย่าเบรกดิ พี่อย่าแบบอย่าที่อย่าชะลออะพี่ขับเหมือนพี่ขับไปเลยอะอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อได้ได้ได้
แต่แบบอย่าจอดอย่าหยุดจอดอย่าหยุดจอดอะไรอย่างเงี้ยเขาก็รู้หมด
ตอนนี้เขาหายไปแล้วเนี่ยเอ้ยจะแก้ไปไหน ไปไหนดีน้องเมืองไหม
เขาไปทางไหนแล้วเนี่ย
เฮ้ยคันนู้นปะวะไม่ใช่
เออทางนู้นทางขวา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  ลองดูก่อนลองดูก่อน พี่ขี่ลงไปเลยตรงไปเลยระวังนะระวังรถหัวทิ่มนะ
ให้พี่มีสอบแบบขี่มาน้องมันกลัว
เฮ้ยคนเยอะเลยเดี๋ยวหนูส่องให้พี่จอดรถ เดี๋ยวดูก่อน ใช่อยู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 ่
เขาทำอะไรอยู่อ่ะ
เขาพูดเหนืออยู่เขาพูดเหนืออยู่อยู่
ขุดเหมืองเฉย
ไม่ใช่ดิเขาอยู่กับแฟนหรือเปล่านะแป๊บนึงนะ
อืม นี่ไงนี่ไงออกแล้วออกแล้ว
เฮ้ยเขามาจะขึ้นรถ เฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยวเราให้เขาขี่ไปก่อน เดี๋ยวเราแบบไปแอบไปแอบก่อนไปแอบก่อน เออเราอยู่ประมาณนี้ก็ได้เขาไม่สังเกตหรอกแล้วเราก็รอเขาว่าเขาจะไปไหนเขายืนอ่ะเขายืนทำอะไรก็ไม่รู้อะ
เออ ไอ้เหี้ยเป็นการตามตัวที่คนลำบากเลยเหมือนเราสองคนมาทำอะไรก็ไม่รู้นะตาม
เหมือนเป็นนักสืบอ่ะ
เออเหมือนเป็นนักสืบตามฆ่าอะไรไงไม่รู้ไม่เขาคุยอะไรกับใครวะไอ้หนุ่มนั่นใครวะน่ะ
คุยกับผู้ชายผมเหลืองๆอ่ะ
เออ
เฮ้ยเขาเดินออกมาแล้วเอ้ยพี่แก้วมาแล้ว
มามามาขึ้นมาขึ้นมา
เฮ้ยไปเลยไปเลยไปเลยขับขับช้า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 ๆพี่แก้วจอด
จอเฉย ไปลงลงลง เขาเห็นเราปะวะ
คุยกับใครอ่ะเขารู้นั่นน่ะน่ะเฮ้ยเขาขึ้นเอาขึ้นขึ้นขึ้นเขาขึ้น
เออ
ไปเลยไปเลยไปเลย ไปเลยไปเลยไปเลย ชิบหายแล้วพี่พี่ไปไปขี่ไปก่อนขี่ไปก่อน
ไปแล้วไปแล้ว
เดี๋ยวจอดเดี๋ยวพี่พี่
เขาจอดดักเราอ่ะ
เอ้ยเดี๋ยว เออใช่จอดจอดจอดเข้ามาขึ้นไปข้างบนอีกขึ้นไปขึ้นไปข้างบนเออเดี๋ยวเราค่อยกลับรถลงมาเราเอ้ยเขาไปนู่นน่ะ เขาไป นั่นน่ะเขาเหมือนค่อยไปอ่ะ
ยังขับช้าๆอยู่เดี๋ยวรอก่อน ไปปะนั่นน่ะอยู่นั่นน่ะ
เขาแบบชะลอชะลออะไรก็ไม่รู้
เออ นั่นแหละถอยหลังถอยหลังถอยหลัง
เออเขาถอยกลับมาว่ะรอเพื่อนหรือเปล่าอ่ะ
เขารอพูดหรือเขารู้เมื่อกี้เขาแบบแอบเลยนะ
เฮ้ยระวังจะตกแล้ว นี่เรายืนตรงนี้เราเห็นทุกอย่าง
เออไอการจีบที่ยากลำบากเหลือเกิน
<laughs> ไม่ได้คุยกันสักที
เออเขาสังเกตอะไรอยู่วะน่ะ
เขาดูอะไรอยู่ก็ไม่รู้น่ะ
นั่นน่ะสิเนี่ยเขารู้แน่เลยว่าเราแบบว่า <laughs> เอ้ยขึ้นมา ขึ้นมา ขึ้นมาเราปะวะ
ใช่เหรอขึ้นมาเหรอ
เอ้ยไปนู่นแล้วไปนู่นแล้วไปนู่นแล้วอยู่ใต้ตีนเราเนี่ย
เขาคุยกับเพื่อนเขาแน่เลย
เออใช่ใช่นั่นไงนั่นไงเห็นนะเห็นนะโอ้ช่างจ๋ามาทำอะไรสองกับสองกับหนุ่มเนี่ยอยากขับรถไปชนแม่งเลย แต่มีกิ๊กแน่เลยไม่เบาวันเนี่ยเราเนี่ยเก่งจริงๆเลยนะตัวแค่เนี้ย เฮ้ยหนูน้ำมันจะหมดเขาจะไปนะเขาจะไปนั่นนะ
เฮ้ยเขาจะไปแล้วจะไปแล้ว
ขึ้นเลยขึ้นเลยขึ้นเลยปล่อยหมดปล่อยหมด
ทำไงดีอะ ถ้าหมดเราก็ดับเลยนะ
โอ้ตีตีขัดแล้วเนี่ยมาเติมเลยเติมเลยดีนะพี่ยังมีอยู่ ว่าแต่ช่างอยู่ไหนแล้วเนี่ยไม่เห็นแล้ววะขึ้นมาขึ้นมาเนี่ยพี่เห็นเขามาตรงเนี้ยแล้วก็หายไปแล้วอ่ะ
หรือว่าเขาไปแล้วอ่ะลองออกลองไปดูตรงเหมืองก่อนถ้าไม่มีก็คือเขาอาจจะไปแล้ว อืม ไปไหม
ก็คนที่เขาคุยไงคนเนี้ยเนี่ยไม่อยู่แล้วอ่ะ
ดูก่อนโอเคไปแล้วไปไปเราไปเลยไป
พี่ว่านะ
รอที่อู่เลยก็ได้
เดี๋ยวพอไปถึงอู่นะเดี๋ยวพี่เอารถพี่ขับไปหานักช่างแก้วดีกว่า
เออใช่ใช่
รถผมมันคว่ำอยู่อะครับ
ตรงไหนคะ ใครชนอ่ะ
ขอบคุณมากครับ
โอเคค่ะ
ครับ เขามีที่ซ่อมโมนะ
หนูมาที่ข้างนอกก่อน โอ๊ย
ซ่อมรถก่อนนะนายหนุ่มโอ้คนดีจริงๆเลยกูหวังว่าพระจะมองเห็นนะครับความดีของผมเนี่ยขอให้พระคุ้มครอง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 อย่างหนักขอให้พระดลจิตดลใจให้ช่างแก้วเลิกกับผัวมาคบกับกูด้วยครับ
เดี๋ยวอย่าลืมนะอย่าลืมนะ
อย่าลืมอะไรอ่ะอ๋อพูดกลางพูดกลาง
เออใช่ใช่ใช่
เฮ้ยอยู่ตรงนี้วะเช็คก่อนนั่นไงคนที่ช่างแก้วคุยด้วยมา process อยู่แต่ช่างแก้วไม่อยู่
ใช่แต่ช่างแก้วไม่อยู่เขาไปแล้วเราไปเลยเราไปเลย
เรานี่คนดีนะพระเจ้าคงเห็นเราเขาคงแบบว่าให้พรเราบ้างแหละเขาคงอารมณ์ประมาณแบบ
อะ ไอ้สาธุ99ไปเลย
ขอให้ช่างแก้ว
รักพี่
ลืมผัว
ทิ้งผัวมาหาพี่
เออขอให้ทิ้งผัวมาหาพี่ <laughs> โคตรเหี้ยเลยเดี๋ยวพี่เดินเข้าไปนะเดี๋ยวเขารู้ว่ามารถคันนี้
<laughs> ตรงข้างๆอู่ก็ได้อ่ะเออเลยอย่าให้หนูเดินไกล
นี่ไงไม่ไกลหรอก
โอเคโอเคเดี๋ยวหนูขับไป ใครอ่ะ
เฮ้ย
ฮัลโหลครับโทษครับเป็นอะไรไหมครับ
ไม่เป็นไรครับไม่เป็นไรครับเอ้าสวัสดีครับพระมาบิณฑบาตเหรอครับ
สวัสดีครับพอดีหลวงพี่จะกลับวัดแล้วครับ
อ๋อจะกลับวัดเหรอครับไม่มีเด็กวัดขับรถให้เหรอครับเนี่ยหลวงพี่ขับเองเลยเหรอ
อ๋อไม่มีครับช่วงนี้เด็กวัดนอนครับผมเด็กวัดเนี่ย
เขาอาฆาตเขาอาบับเขาอาภัพเขาอาภัพ
อ๋อไม่อาบัติครับไม่อาบัติครับหลวงพี่ก็อันนี้อยู่วัดท่าไม้ครับผม
เอ้า เอาที่ออกข่าวปะเนี่ยเอ้าหลวงพี่ไม่อยู่ในคุกแล้วเหรอ
อ๋อใช่ครับใช่ครับใช่ครับปวดใส่สบงแล้วทรงพลังครับ
อุ้ย อุ้ยทำไมใส่ซูพีมเท่จังเลยอ่ะ
โยมนายกถวายมาให้ฮะพร้อม รถกับเนี่ยครับผม ลูกศิษย์ถวายให้ฮะมีหลายคันนะหลวงพี่มี
เต้น
โอ
หลายคันนะ
ให้ดูหน่อยได้ไหม้
ยลูกศิษย์หลวงพ่อนี่รวยจังเลยฮะผมยังไม่มีสักคัน
อ๋อรวยครับผม
ดูหน่อยได้ไหม
เลยเนี่ย
รวยฮะรวยแน่นอนครับ
หลวงพ่อเต้นให้ดูหน่อยได้ไหม
เออ
ดูนาฬิกาฮะได้ครับผม
<laughs> นาฬิกาหลวงพี่ใส่นาฬิกาด้วยวะ
นี
เอ้าทำอย่างนี้ได้ด้วยเหรอหลวงพ่อไม่
่
จัดไปโยโอโอเคนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตยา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 
อาบัติเหรอ กราบงามๆสามทีครับหลวงพี่
อามิตาโพธอันนี้คือสเต็ปเบาๆของหลวงปู่นะ
ขอ
หนูขอสวดน้ำมนต์หน่อยได้ไหมอ่ะ
โอ้ย ผมกำลังจะจีบสาวเนี่ยหลวงพี่ก
ได้ค่ะ ไหน็คนไหนคนไหนบอกมา
ช่างแก้วช่างแก้ว
ช่างแก้วแล้วพาไปนี่เดี๋ยวหลวงพี่ใส่ของให้
ที่ไหนเล่นของเลยเหรอ
เขามีแฟนแล้วอะครับหลวงพี่
ไอ้ ไอ้ยาไอ้ยายามาเจอหลวงพี่นี่ใส่สบงแล้วทรงพลัง
ใช่ เขาเขาบอกว่า
ว่า
เขาจะไปแย่งมาไงแบบจะไปเอาผู้หญิงคนนั้นมาเป็นของเขาแต่
ใช่เหรอมันไม่ดีนะโยม
ไม่รู้จะทำยังไง
อะไรที่มันไม่ใช่ของเราอ่ะเราก็อย่าไปยุ่งของเขาแต่ถ้าโยมอยากได้เนี่ยทางเดียวเอารถไปล่อเอาเงินไปล่อ
ไม่เป็นไรครับผมยอมปีนต้นนิ้วครับ
เอา option accessory ไปล่อเดี๋ยวก็มา
โอ้ยได้เลยครับหลวงพ่อขอบคุณมากครับ
เชื่ออาตมานี่เดี๋ยวพรุ่งนี้อาตมาจะนะแฟนหวงโสดโสดเดี๋ยวเฮ้ยโยมส่งอันนี้โสดมาให้อาตมาใส่บ้างนี่เดี๋ยวอาตมาส่งคืนให้
โหขอบคุณพรมากครับ ครับผมครับผมเอาไปเลยก็ได้ครับถือว่าถวายครับ
อ๋อเอาคืนไป่โยมเอาคืนไปโยมซื้อมาไม่ใช่เหรอ
ใช่ใช
ผมอยากถวายไงเผื่อบุญกุศลนี้ผมจะได้แบบว่าจีบช่างแก้วติดอะไรเงี้ย
โอเคโยมไหนพาอาตมาไปเจอดิเดี๋ยวอาตมาจะใส่ของให้
ไปเลยไปเลยไปเลยเห็นเอารถไปเก็บก่อน
ไปครับไปครับ
ไหนคนไหน
ตามมาเลยครับหลวงพี่ครับ
ใช่
ผืนละ200
นี่ครับหลวงพี่ครับ
หลวงพี่ครับ
ผมเอา 10 ผืนครับผมเอา
ได้ครับหลวง
คนไหนอ่ะคนไหน
10 ผืน
คน
อ่ะช่าง
โอ
นี้ครับ
เนี่ยเหรอ
เคครับ
ใช่ครับ
ช่างเหรอ
ใช่ครับ
ได้ครับช่างครับ
ช่างมีคนฝากมาจดหมายบางอย่างมาให้น่ะ
แป๊บนึงนะครับหลวงพี่แป๊บนึงนะคะ
เดี๋ยวหลวงพี่จะพร้อมอ่านแล้วนะ
ค่ะหลวงพี่แป๊บนึงค่ะ
ได้พร้อมไหมโยม
พร้อมหลวงพี่อย่ามาโดนตัวค่ะถอยออกไปหน่อยค่ะหลวงพี่
โอ้เดี๋ยว อย่าดูตูดนี่นะหลวงพี่อยากจะถอดสบงศึกตอนนี้เลย อ่ะฟังมีคนฝากมาบอกว่าเธอ อ่ะตอบดิจ๋า
จ๋า
เธอ
ทำไมเหรอคะ
ก็จ๋าดิโอ้โหจะเล่นต่อได้ไหมเนี่ยเอาใหม่ฟังเธอ
โอเคจ๋า จ๋า
เราแอบชอบเธอมานานแล้ว
จ๋า
แต่เราก็ไม่กล้าบอก
จ๋า
เคยมีแฟนหรือยังอ่ะ
มีแล้วค่ะ
เลิกกับแฟนเมื่อไหร่แล้วบอกนะเราพร้อมถวาย 10M รถ1คันอ c เซสซอรี่เต็มตัว1ชุดสนใจไหม
หลวงพี่ออกจาก safe zone ไปรับแบบสัมปทานอะไรหน่อยไหม
สัมปทานอะไรลูก
แบบนิมนต์ไปแบบแถวนอก safe zone นะผมมีปัจจัยจะให้
safe zone เหรอปัจจัยเหรอ
ใช่
อย่าลืมนะหลวงพี่นี่ศิษย์วัดเส้าหลินหมัดยงชุนนะลูก <laughs> เดี๋ยวกำลังบอกนายกเนี่ยทำนี่เนี่ยเขาเรียกว่าบ้านของหลวงพี่เนี่ยทุกคนเป็นใส่สบงและทรงพลังหมด แก๊งหลวงพี่มา
กุฏิแก๊งหรือเปล่าครับ
ใช่หลวงพี่มีแก๊ง
นาฬิกาหลวงพี่เยอะนะคะ
อะไรนะครับ
นาฬิกาหลวงพี่เยอะเนาะ
อ๋อลูกศิษย์ถวายจ้าสนใจไหมล่ะ
เดี๋ยวไปยืม
ขอสักอันหนึ่งได้ไหม
อย่าว่าแต่ขอเลยอ่ะมาอยู่ในใจหลวงพี่ก็ได้หมดอ่ะอ๋อ
หลวงพี่พอ
เดี๋ยว
มีปัจจัยให้โยมไหมคะ
อะไรนะครับ
พอมีปัจจัยให้โยมไหมอ่ะ
มีครับ
ขอสัก50,000ได้ไหมคะ
เตรียมตัวครับรอแป๊บ
หลวงพี่เต้นด้วยค่ะหลวงพี่เต้นด้วยค่ะ292ค่ะหลวงพี่ ไม่ใช่ท่าเต้นค่ะอีโมค่ะ
เฮ้ยเอ้ยเอ้ยเอ้ยหลวงพี่ไม่มีโอ้โหเหมือนจะมีให้อ่ะ
หลวงพี่ผมให้มาส่งข้อความหลวงพี่จะเอาซะเองอย่างนี้ไม่ได้นะครับ
ไม่เอาหลวงพี่ไม่เอาโอ้โหเหมือนสวยอ่ะอุ้ยขอโทษอุ้ยได้ยินป่ะล่ะ
ได้ป่ะหลวงพี่
ไม่ได้หรอก
ไม่ผมหมายถึงไอ้เนี่ยคนเนี้ยผ่านไหม
หลวงพี่ว่าไม่ผ่านอ่ะให้เขาผ่านไปแล้วผ่านไปเลยเดี๋ยวพี่พาไปเยอะแยะเดี๋ยวพาไปเยอะแยะเลยผ่านไปแล้วแล้วก็ผ่านไปเลยเข้าใจป่ะ
อ๋อโอเคครับโอ้โหผมนับถือหลวงพี่มากเลยนะครับ
พอจะแถวนี้ไหมอะพอ
เอ้ยน้องเอ้ยน้องไปไหน
โอ้ว่าไงพี่บ่าว
เอ้ยพี่เองน้องนี่
พี่เปลี่ยนลุคแล้ว
เกือบจำไม่ได้พี่ไปสัญญกรรมมาน้องแหลงกลางด้วย
ตายแล้วไปเที่ยวกันดีกว่าพี่บ่าว
เฮ้ยพี่กำลังจะจีบเลยน้องไม่ดูสเต็ปพี่หน่อยอ่ะ
ได้ดู
มากันพี่หน่อยเดี๋ยวเผื่อผัวแม่งเล่นพี่กันพี่หน่อยโอเคน้องลองนี้เดี๋ยวพี่ไปเอารถมาก่อน สวัสดีครับช่างสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับจำผมได้ไหมครับช่าง
ใครครับเนี่ย นี้
ท่านจำผมไม่ได้เหรอครับ
ครับ
โอ้นี่อัปเกรดรถเหรอพี่บ่าว
เอ้ยน้องยังพูดชื่อดิ
กัดเหรอไม่ใช่กัดนี่
จำพี่ไม่ได้เหรอน้อง
ขอโทษค่ะแบบมีผู้ชายทักเยอะมากค่ะเลยงงค่ะ
โอ้โห ตายแล้ว
ผู้ชายทักทั้งประเทศนะคะค่ะ
ไม่ต่างกันเลยอ่ะพี่แก้ว
โอเคครับอะไรนะ
ไม่ต่างกันเลยพี่แก้วใช่ทักเยอะเหมือนกัน
ไม่สนใจพี่เลยตั้งแต่พี่เปลี่ยนลุคเนี่ยเห็นไหมพี่ต้องกลับเป็นลุคเดิมแล้วน้องพี่ต้องกลับเป็นลุคเดิมแล้ว
เลิกแหล่งใต้แล้วเหรอพี่บ่าว
พี่ฝึกแหล่งกลางอยู่
สั่งไว้ห้ามแหล่งใต้
พี่ฝึกอยู่ไงเดี๋ยวเด็กเดี๋ยวน้องสาวๆฟังไม่รู้เรื่องครับผม
นี่ไงมาเบลน่ะ
อันนี้น้องไอ้นั่น
มาเบลนี่ไงคนนี้ไง
อ๋อน้องเบลเสียใจครับช่างแก้วจำไม่ได้เสียใจครับ
พี่บ่าว
โสดแล้วค่ะ
พี่บ่าว
จูจูดิจูจูน้องโถน้องเลย
ไม่ใช่อะ
ค้อนผมหิวเลือดไงแบบค้อนมันเรียกร้องก็เลยแบบจำได้
เอ้ยอย่าต่อยอย่าต่อยหลวงพี่ใน safe zone นะ
ใช่
345ค่ะ345ค่ะ
พระเขาต่อยผมก่อนนะ
พระไม่ได้ต่อยครับ
หลวงพี่อย่าโดนตัวผู้หญิงค่ะ
พี่เปลี่ยนไปเยอะไหมครับน้องสาว
10ทรงเลยแล้วก็
หลวงพี่นิมนต์ไปฝั่งนู้นด้วยค่ะเฮ้ยทำไมไม่แหล่งใต้แล้วคะ
หลวงพี่ไม่น่ารักตรงไหนเอาปากกามาวงดิ
ฝึกมาจากน้องปลาทูเนี่ยเขาบอกให้พี่ทางนี้หญิงจะชอบเปลี่ยนลุคเนี่ย
อู้แต่แก้วชอบแหล่งใต้นะ
แหล่งใต้
ใช่อ๋อน้องชอบแหล่งใต้อ๋อเออพี่ก็ชอบแหล่งใต้มากกว่าพูดกลางไม่ค่อยชัดนึงเว้ย
ใช่ แก้วชอบแบบแหล่งใต้มันดูเป็นเอกลักษณ์ดีนะ
เออพี่ก็ว่างั้นแหละแต่งตัวอะไรก็ไม่รู้เนี่ย
ใช่
อยู่ไหนอยู่ไหนอยู่ไหน
เห็นไหมน้องปลาทู
ใส่ชุดเดิมเลยค่ะ
พี่บอกแล้วไม่ได้เรื่อง
ปลาทูอะไรเหรอ
เออปลาแซลมอนพี่บอกแล้วไม่ได้เรื่องเห็นไหมเนี่ยน้องแก้วไม่ถูกใจเลยเนี่ย
ได้ค่ะ2,400เด้อ
ก็ดูดิน้องแก้วไม่ถูกใจ
ไปแหล่งใต้ใส่เขาหรือเปล่า
ไม่น้องเขาบอกให้พูดใต้พูดกลางไม่ได้เรื่องเขาบอกงี้
หรอเขาไม่ชอบ
เห็นไหมน้องกูแผนเฟลเลยว่ะดู
แสดงว่าเราต้องแต่งตัวเหมือนแฟนเขาอะไรอย่างเงี้ย
เขาบอกให้พี่แรงตาย
เอาการแต่งตัวเป็นไงเขาชอบไหม
ไม่ชอบเขาบอกแบบเดิม
ไม่ฟังก่อนเราต้องแต่งตัวเหมือนแฟนเขาไง
แต่งตัวแบบแฟนเขาวะได้
รับรองติดใจ
ฮัลโหลอยู่ไหนกันหมด
มานี่มานี่มานี่
เห็นไหมน้องพี่บอกแล้วไม่ได้เรื่องน้องแก้วไม่ติดเลยวะ
มาเลยพี่ชาย
งานเยอะน้องช้างเนี่ย
ใช่ค่ะ
นี่พี่อุตส่าห์ไปเปลี่ยนลุคมาแล้วน้องคิดว่าน้องก็ชอบแบบนี้
อยากมาช่วยไหมคะ
พี่บอกว่าถ้าเหนื่อย
โอเคครับไปแล้วครับ
เดี๋ยวพี่ไปช่วยเอาไหมอะไรอย่างเงี้ย
แผนน้องไม่ได้เรื่องเลยสมวัน
อ๋อ story เดี่ยวนี่เขากฎมันออกมาไหมมีกฎไหม
อันนี้ไม่หนูไม่ได้อ่านเหมือนกันนะไม่แน่ใจอ่ะ
ทำได้
story เดี่ยวก็
ทำได้มี
ทำได้
อ๋อเดี๋ยวก็น่าจะได้ทำแล้วล่ะ
ใจเย็นบ่นุ่มใจเย็นเนาะ น้องแก้วจ๋าพี่ไปเปลี่ยนลุคมาไม่ชอบเหรอจ๊ะโอ้พี่อุตส่าห์ศัลยกรรมมาทั้งหน้าเลยนะเนี่ย
มันมีแต่คนแต่งตัวแบบนี้ทั้งประเทศอะค่ะเลยมันเลยไม่เด่นอะแก้วเลยจำไม่ได้เห็นไหมล่ะ
เออพี่ว่าแล้วเนี่ยน้องแซลมอนเนี่ยพอเห็นไหมน้องแซลมอนบอกเนี่ยน้องแก้วบอกเองเลยเห็นไหม
แก้วชอบแบบนี้ไม่ใช่หรอ
ไม่แต่พอแบบพอแต่งตัวแบบนี้มาพี่จำไม่ได้ไงเข้าใจปะ
แต่พี่ชอบใช่ไหม
คือแบบต้องแต่งตัวเหมือนเดิมไงพี่ถึงจะจำได้เห็นปะล่ะแกถึงบอกไงแกจำใครไม่ได้ค่ะเพราะคนแต่งตัวเหมือนกัน
แล้วจำพี่บ่าวไม่ได้หรอครับจำได้ยังไงตอนเนี้ย
พี่เขาไม่ถูกใจหรอ
เขาไม่สนใจเลย เขาไม่สนใจเลยปกตินี่เขาจะมาบริการพี่เนี่ยน้องดูดิเขาไปหาคนอื่นแล้วเนี่ย
เขาชอบผู้ชายแต่งตัวซื่อๆหรอพี่แก้วเนี่ย
บอกแล้วพี่อะของจริงอยู่เฉยๆคนหญิงก็ชอบแล้ว
พี่แต่งตัวซื่อๆเลยเขาอาจจะจำได้ก็ได้มา
ยังไม่ทันเล่นมุกเลยน้องไปไหนแล้วอะ ไอ้สัตว์เตรียมมุกมันตั้งเยอะแม่เล่นเลย
นี่เหรอแฟนพี่เหรอแฟนพี่บ่าว
เดี๋ยวมันจะหักเอง
ไม่ใช่แฟนพี่คนเนี้ยอันนี้ชื่ออะไรนะน้องเบลปะนี่พี่
เอาจริง
เตรียมแผนมาอย่างดีเลยนะน้อง
ก่อนนะเดี๋ยวก่อนนะ
พี่แก้วเรียกอะไร พี่ไปแต่งตัวเร็ว
เปิดอู่ต้องจ่ายอีก 1,500
แก้วจะได้สนใจ
พี่ยังไม่เล่นมุกเลยน้องพี่นี่วางแผนมาอย่างดีเลยนะครับน้องแก้วโธ
ใช่ เนี่ยเห็นไหมพี่บ่าว
่ เฟลเลยอ่ะ
แก้วจำไม่ได้เพราะว่า
คำคมนี่พี่เตรียมมาเต็มเลยเนี่ยจบเลยอ่ะตอนแรกคิดว่าน้องแก้วถูกใจแซลมอน
ไม่ เห็นไหมแก้วจำไม่ได้เลยถือพอมาทักปุ๊บเห็นปะล่ะคะแก้วจำไม่ได้
เฟลอ่ะ
ปกติพี่บ่าวมาแก้ว
รถผมแตกอ่ะ
แซลมอน
ก็จำได้ถูกไหมอ่ะ
ใครมาทำยางรถผมแตกอ่ะ
เออ
ไปเลยค่ะกลับมาใส่ชุดเดิมก็ได้ค่ะไม่ต้องเปลี่ยนต้องศัลยกรรมเป็นหน้าเดิมก็ได้ค่ะ
พี่ก็คิดว่าหนูจะชอบแบบนี้ไงนี่มา
ใครทำยางรถผมแตกอ่ะ
ยางแตกเหรอคะ
เอาใจเลยเนี่ย
แรงอ่ะ
ไปทำอะไรมา
ไม่รู้จอดเออตรงนู้นอ่ะแต่
อ้าวแล้วมาทำไงอ่ะมันซ่อมไงอ่ะมันซ่อมได้ไหมเนี่ยซื้อใหม่ไปซื้อใหม่
จักรยานซ่อมไม่ได้เหรอ
ไม่รู้เหมือนกันค่ะแป๊บนึงนะ เออแก้วจะถามเรื่อง
หน้าเดิมพี่อ่ะไม่น่ารักหรอกแต่อยากให้รักเฉยๆแหละ
เอ้
เอ้ย
ย
คีมิโนโตะเลยอ่ะ
แต่แก้ว ชอบแบบเดิมค่ะ
นี่มัน
ชอบเดิมเหรอจบแล้ว
นี่มันเสนิวเจน
คำคมนี่พี่เออเสเปลี่ยนไปอ่ะ
พี่ว่านี่ว่าจะมี story เดี่ยว
นี่มันเสนิวเจน
พอเสเปลี่ยนไปก็จำเสไม่ได้เลยค่ะ
เออจบเลยว่ะเซ็งเลยอ่ะ
มารถคันไหนครับเนี่ยเส
เตรียมคำคมมาเต็มเลยนี่ไงคันแดงครับเนี่ยกะมาโอ้โหจีบสาวเลยเนี่ย
แล้วดูดีแล้วคือแบบ
เซโดโดด้วย
พูดแบบเนี้ยคือแบบมันไม่มีเสน่ห์แล้วว่า
เออ เออมันจบแล้วอ่ะ
เป็นไง รวยเลย
โอ้
เอาติดครอบครัวลง
แต่มันต้องไป ลงทะเบียนก่อนใช่ไหมะขั้นต่ำ5 คนถูกปะ
ถ้าเป็นครอบครัวใช่ครับ
อ่าฮะเราต้องมีอะไรไหมอ่ะก่อนจะขึ้น
ครอบครัวผมว่ามันไม่น่าจะวุ่นวายเท่าแก๊งอะ
อ่าฮะงั้นก็ลงทะเบียนครอบครัวแล้วก็ ไปหานายกได้เลยใช่ปะ
ใช่ครับยังไงก็รับเสไปอยู่ในครอบครัวด้วยก็ดีนะ
ดี เจ๊ยังอยู่ในครอบครัวแก้วไหมคะ
เป็นอะไรดีครับเป็นแฟนหรือเป็นผัวดีครับ
เอาเสอันนี้กูไม่ยุ่งนะเส
ไม่ต้องแล้วไม่ต้องแล้วไม่ได้เป็นละไม่อยากเป็นแล้วครับ
กูจะไปเล่น story เดี่ยว
ไม่สนใจมีแฟนทั้งสองคนเหรอครับเป็นกิ๊กก็ได้นะครับ
ต้องไปเปลี่ยนชุดเดิมก่อนค่ะแล้วก็ไปพูดไปแหลงใต้ก่อนค่ะ
แอบแซบแอบแซบอ่ะโอ้สัตว์เตรียมแผนมาอย่างดีนะครับเนี่ยยังไม่ได้คำคมยังไม่มีสักคำเลยครับเนี่ย
ไปใส่ชุดเดิมก่อนค่ะ
โอ้ยเจ็บไปทั้งหัวใจ ทำ
เศร้าโดนไล่แล้ว
เศร้าเหมือนกันค่ะจำเสไม่ได้อะ
เอาเหี้ยรถกูไปแล้ว ไปแล้วรถกูโดนขโมยไปแล้วน้องบาทู พี่บอกแล้วน้องเขาไม่โอเคเนี่ย ไอ้เหี้ยกูไม่น่าแต่งตัวเป็นสุดหล่อเลยสัตว์ไม่แค่สุดหล่อไอ้เหี้ยเป็นไงล่ะสุดหล่อ
ที่พี่เอ็มทักไปแล้วอ่ะ
จบเลย
คุณเจไม่ตอบไง
จบเลยสัตว์เป็นไงล่ะสุดหล่อสุดหล่อไอ้เหี้ยหืม หงุดหงิดไอ้สัตว์หงุดหงิด หงุดหงิดไอ้เหี้ยสุดหล่อฮะสุดหล่อสุดหล่อไอ้เหี้ยสุดหล่อ น้องยังมาอยู่ไกลพี่น้องเดี๋ยวโดนลูกลง หล่อสุดหล่อไอ้สัตว์สุดหล่อใครก็พากูศัลยกรรมวะไอ้เหี้ยกูเป็นพี่บ่าวดีๆ ก็ดีอยู่แล้วหืม สัตว์หาคนใหม่ดีกว่าวันนี้อาจจะไม่ work แล้ว ทำร้ายอู่ช่างแม่ง สัตว์เลือดออกเลยอ่ะ เฮ้ยกูจบแล้ว story กับน้องแก้วเอีย
สรุปจบ
จบไม่สวยเลย
แล้ว ทำไมอะ
กูว่าแล้วกูไม่น่าเปลี่ยนเลยเฮีย
ทำไมอะ
ก็แบบ character กูเป็นพี่บ่าวแล้วอยู่ดีกู
เขาเขาไม่เอาไงเขาไม่เอาไง
อยู่ ดีกูกลายเป็นพี่บ่าวสุดหล่อไอ้เหี้ย
เขาบอกว่า เขาไล่กลับไปเป็นบ่าวไง
<laughs>
เขาไล่กลับไปเป็นไพร่อะเขาไม่ชอบคนรวย
อ๋ออะไรกลับไปเป็นไร่
ไอ้สัตว์เอ้ย
ไอ้สะทุน มึงอยู่ตรงไหนมึงก็ไปอยู่ตรงนั้นนะไอ้ไร่ใช่ไหม
จบเลยอ่ะกูไม่อยากต่อแล้วต่อแม่งไงไม่รู้มันดูไม่ธรรมชาติกูว่ากูจะจบแบบนี้เลย
ต่อเลย
กลายเป็นพี่บ่าวคนเดิมแล้วครับคุณผู้ชมผมน่าจะจบ story กับช่างแก้วเพียงแค่นี้แล้วกันนะครับ fail แล้วไม่รู้จะทำอะไรต่อละเอาถ้าทำต่อไปแม่งผมรู้สึกว่ามันอาจจะคุยทั้งคุยอะไรประมาณนี้อาจจะคุยกันไม่เหมือนเดิมแล้วอะไรประมาณนี้ครับเพราะว่ามันเปลี่ยน look เปลี่ยนอะไรไปแล้วแม่งแล้วอยู่ดีกลับมาหรืออะไรเงี้ยมันดูแบบผมรู้สึกว่ามันอาจจะไม่ตลกแล้วอะนะผมก็เลยคิดว่าอาจจะจบ story กับช่างแก้วไว้เพียงเท่านี้แล้วกันนะครับผมนะเผื่อถ้าใครแบบสนใจแบบว่ายังฮาอยู่หรือยอดดีหรืออะไรไงก็เดี๋ยวผมค่อยคิดอีกทีแล้วกันนะว่าจะกลับมายังไงนะแต่ถ้ากลับมาไม่เหมือนเดิมยังไงผมก็ไม่มีทางที่จะกลับมาหรอกนะเพราะมันดูทรงแล้วคือความรู้สึกผมตอนนี้มันรู้สึกว่าอาจจะไม่เหมือนเดิมแล้วเพราะผมอาจจะแบบแปลกๆอะเนาะศัลยกรรมมาแล้วแล้วอยู่ดีก็กลับมาเป็นตัวเดิมอะไรอย่างเงี้ยแปลกๆอะโอเคเจอกันครับช่างแก้วผมจะคิดถึงช่างตลอดไปนะครับแต่ช่างแก้วคงไม่เหงาหรอกมีแต่กูเนี่ยเหงาแม่งดูมึงดูดิช่างมึงดูดิโอ้โหมีแต่หนุ่มลุมล้อมไอ้เหี้ย ช่างไม่เหงาหรอกครับมีแต่ผมนี่แหละที่เหงานะครับคุณผู้ชมก็ฝากติดตามด้วยแล้วกันนะครับผมนะว่าผมจะดำเนินการยังไงต่อนะตอนนี้กลับเป็นพี่บ่าวอีกอะเจอกันครับทุกคนบ๊ายบาย see you again ครับผม